สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคน สวัสดีกันอีกรอบนะจ๊ะ อืม อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อ สวัสดีพี่น้องชาวแฉเด้อ ชาวกองแต๊กและกองแต๊ดนะจ๊ะ แม่ มีข่าวมาบอกนะ เออ ข่าวไม่มีอะไรมากหรอก ข่าวสองตัวผัวเมียนี่แหละ นะ นะทุกคน เออ ก่อนจะนอนเอาอีกสักดอกนะจ๊ะ เออ จะได้นอนหลับฝันดี หลับปุ้ยนะจ๊ะ เออ แล้วเป็นไงทุกคน ตอนนี้นะ ตอนนี้นะทุกคน ถึงมุกแล้วนะ สองตัวผัวเมียถึงมุกแล้วนะ คลิปสุดท้ายนี่ คลิปสุดท้ายนี่ คลิปกินหมูกระทะนะทุกคน คลิปที่กินหมูกระทะที่อยู่ลาวเนี่ย เออ คลิปสุดท้ายนะทุกคน อ่า เสร็จแล้ว เงียบกิ๊บ ทำไมเหรอ เดินทางกลับมุก เพราะว่าอะไร เพราะพรุ่งนี้วันจันทร์โรงเรียนลูกมันเปิด ถูกไหมฮะ สอง หนึ่ง โรงเรียนลูกมันเปิด หนึ่ง โรงเรียนลูกมันเปิด สอง มันต้องจ่าย ต้องมาเคลียร์ค่าใช้จ่าย ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าบ้าน ค่า อะไรจิปาถะของมันหลายๆอย่าง มันเลยต้องกลับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้นเดือน ถูกไหมฮะ นึกออกไหมฮะ นะ แล้วสถานการณ์แบบนี้นะ คือมันต้องกลับ เคลียร์ค่าไฟ ค่านู่นค่านี่ เห็นไหม มันกลับมาบ้านมัน อ่ะ มันแวะเซเว่นอีเลฟเว่นนะ มันแซเว่น มัน มันแวะเซเว่น หิวไง เออ เป็นไง หมดสภาพ ชุดที่กินหมูกระทะกับชุดวันนี้ทั้งวัน ชุดเดียวกันนะ สภาพดูไม่ได้นะ โสโครกทั้งผัวทั้งเมียนะ น้ำไม่อาบ คือ คือชุดตั้งแต่เช้าอ่ะ อาบครั้งเดียว ล้างครั้งเดียว แต่ไม่ล้างทั้งสามตัวนะ ลูกเต้าก็ชุดเดิม มาทั้งชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันนะ ถึงมุกแล้ว ถึงมุกแล้ว อืม มาถึงก็เปิดบ้านนะ เฮ้ย ถ้ามึงคิดว่ามึงให้อาหารหมา แล้วหมาไม่ได้อดอยาก ทำไมหมามันโซจังวะ ฮะ อย่าพูดเองเออเองอเอง อุ้ยหมาอ้วน อุ้ยแดงน้อยมันอ้วนเนาะ อุ้ยหล่อนะหล่องุ่นหล่ออย่างงี้ โถอีทุเรศ อีทุเรศ นะ อวยเองชมเอง เออ พวกมึงก็นักเลงพอเนาะ เนาะ อีสันขวาน อีโสโครก เอ๊ะ ไปกินหมูทะ ทุเรศเนาะทุกคนเนาะ ไปกินหมูกระทะ ไอเราเนี่ยได้ผัวต่างชาติไม่ใช่เหรอมึงอะนะ ตัวมึงนะ ไม่ใช่ตัวเราขอโทษที ตัวมึงอะได้ผัวต่างชาติอะเฮ้ย อย่างเงี้ยต้องให้แม่ออกอีกเหรอ ฮะ วาย วายวาย วาย วาย ไม่มีเงินเหรอไง ฮะ กินมากไม่ได้ เพิ่งต้นเดือน ยังอีกต้องยี่สิบกว่าวันนะ เออพี่น้องต้องกินแบบประหยัดนะอ่าตอนนี้เหรอพูดความลำบากยากแค้นให้ทุกคนฟังไม่ทันแล้วพวกสูอ่ะนะเออกลับมานี่เขาต้องเคลียร์ค่าจิปาถาค่าหนี้สินค่าเฮียอะไรของเขาก็แล้วแต่นั่นน่ะเขาต้องกลับนะลูกเขาจะต้องไปโรงเรียนอ้าวอ้าวอีข้างๆนะอีแตดอีแตดน้ำอีน้ำล้นแตดนะมึงบอกว่าจะเอาลูกมึงทิ้งไว้อีหมอยเลี้ยงอ้าวแล้วไม่แหก แหกหีเอาลูกกลับมาล่ะฮะไอ้เมื่อวานเนี่ยมึงยังนั่งคุยกับแม่มึงเลยตอนอีลิงหลับอ่ะตอนมึงกลับมาจากเที่ยวหนองอ่าอะไรเนี่ยที่เซโนที่เขาไปวะอ่าพายเรือในน้ำในหนองน้ำอ่ะฮะที่มึงไปยิงปลาเป้าปลาลูกโป่งยิงเหี้ยอะไรของมึงอะเนี่ยฮะไหนมึงกลับมามึงจะบอกเอาลูกให้มึงอยู่ละเอาลูกอยู่แล้วให้ให้หมอยเลี้ยงแล้วมึงจะไปล้านลาทำคลิปกันอ่ะสองตัวผัวเมีย เหรอ ถามจริงทำไม่ได้อย่างปากพูดถ้าทำไม่ได้หมานะอย่าพูดปากพลอยนะพูดแล้วทำไม่ได้อีควายพูดออกมาเนี่ยพวกกูก็เห็นแล้วนะเห็นสภาพพวกมึงเห็นสันดานพวกมึงอีสันขวานแม่เนี่ยนะใครก็นะคงไม่ได้เรียนแล้วแหละลูกใครนะอ่ะก็รู้อยู่ลูกใครเป็นนู่นเป็นนี่โถมึงก็รู้อยู่แล้วว่าลูกมึงสภาพแบบนี้นะนะแหมเอาไปลงเฟซบุ๊กนะทุกคนนะเอาไปลงเฟซด้วยนะอืมกลับมาถึงบ้านนะโทรศัพท์หาหมอยในแท็บเล็ตนะไม่รู้มันโทรหรือมันหรือหมอยโทรมานะเออเปิดวิดีโอคอลนะใครใครลูกใครนะไอ้เป๋จับกล้องถ่าย ปุ๊บ อีลิงบอกไม่รู้จักนะและสองตัวผมเนี่ยอ้าวเมื่อกี้ยังพูดถูกเลยว่าว่าเป็นคุณยายอีลิงก็งงงงานงานก็มึงพูดนำไงมันไม่รู้ไงลูกมึงอะมันไม่รู้จริงๆถึงจะให้เรียนกับเขายังไงกับเด็กที่ปกติยังไงลูกมึงก็ไม่ได้ไปต่อนะสู นะอีสันขวานอีอีหัวโปกอีแตดเน่า ตอนเนี้ยนะสับขาหลอกมากันมามืดๆเออไม่กล้าเดินเตไม่กล้าเดินทางกลับไทยตอนกลางวันกลัวโดนตรีนนะเพราะปากหมาแหละเยอะๆปากหมาไว้เยอะนะก็เลยต้องหนีหลบๆซ่อนๆนะข้ามมาในเวลา เที่ยวรถที่สุดท้ายอะไรประมาณนี้กลับมาก็ถึงไทยก็มืดเลยนะพวกมึงประเภท รู้หลบเป็นหลีกลูกหลีกเป็นหางนะถูกป่ะทุกคนสุภาษิตรู้หลบเป็นหลีกรู้หลีกเป็นหางถูกไหมจ๊ะไม่ถูกเม้นบอกนะชานะจ๊ะอืมเป็นไงพอแล้วมันสองตัวเนี่ยมันไม่ชอบกลับกลางวันมันชอบกลับกลับมุกในรถเที่ยวสุดท้ายถ้ามันกลับมุกและสิ้นเดือนอย่างเงี้ยมันต้องกลับมาเคลียร์หนี้สินมัน ถูกไหมจ๊ะอีกอย่างลูกต้องไปโรงเรียนสองนะต้องมาเคลียร์เรื่องบ้านกลับมาบิลค่าน้ำค่าไฟและไอ้เฮียไอ้หน้าส้นตีนไอ้สันขวานไอ้ทรพีไอ้ปากสมแจ๊นี่ก็ให้อีปอสองดูบิลนะอีโง่นะมึงจ่ายอะไรไปมึงยังไม่รู้หีรู้แต่มึงอยู่มากี่เดือนฮะไอ้หน้าหนังแต่นี่ก็พูดเนี่ยแม่แม่เนี่ยเขาว่าเราไม่มีที่ซุกหัวนอนที่เขาว่าพวกมึงไม่มีที่ซุกหัวนอนหมายถึงว่าพวกมึงอะไปลาวแล้วไม่มีที่ซุกหัวนอนไอ้หน้าหนังแตรด ไอ้ส้นตีนความหมายเขาว่าพวกมึงไม่มีที่ซุกหัวนอนคือมึงไปลาวแล้วมึงไม่มีที่ซุกหัวนอนไปเช่าตรงนู้นทีตรงนี้ทีไอ้คนไม่มีทะเบียนบ้านอยู่นะไอ้คนอยู่ทะเบียนกลางวงเล็บไอ้เป๋นะจ๊ะวงเล็บเฉพาะไอ้เป๋นะเฉพาะไอ้กิงคองนะทุกคนนะนะไอ้คนไม่ไอ้ไอ้ไม้ปักไอ้ไม้ปักขี้เลน ถูกไหมจ๊ะทุกคนถูกไหม เออมึงอะไอ้ไม้ปักขี้เลนปักขี้วัวขี้ควายอะมึงอะฮะสมแจ๊ะเนี่ยเขามาว่าเราได้ไงล่ะแม่พอกลับมาถึงบ้านปากสมแจ๊ะทันทีเลยไอ้หน้าหนังแตรดไอ้หน้าหนังหี นะไอ้หมาสี่แม่มึงนะปั่นอีข้างๆอีกแล้วไอ้สัตว์กลับมาไหนว่าซื้อขนมให้ลูกแดกที่ไหนได้นั่งแดกอยู่คนเดียวแดกแฮมเบอร์เกอร์ทาขนมอ่าทาน้ำจิ้มลูกชิ้นโถไอ้สัตว์มีเหี้ยอะไรที่มึงแดกไม่ได้มั่งวะฮะไอ้สันขวานไอ้ทรพีปั่นอีกแล้วมาถึงปุ๊บปุ๊บปั่นเมียให้เมียด่าอีกแล้วไอ้สัตว์นะไอ้เหี้ยยังไม่วายเลยนะปากเนี่ยไอ้ปากปากคอแตดเมียมึงอะไอ้สัตว์ไอ้ปากหีนะไอ้หน้าทรไอ้ไอ้ไอ้หน้าส้นตีนนะไปซื้อหมูกระทะก็อุ้ยประจบอีหมอยอ่ะอีแม่อีแม่เดี๋ยวข้าจะบอกนะนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้นะอีแม่โอ้ยโอ้ยพรีเซนเตอร์โถไอ้สัตว์นะเขาเข้าไปเม้นอ่ะเขาถามมาอีหมอย ในช่องอีหมอยก็ถามว่าลูกเขยเจ้าเนี่ยนะอ่าอ่ารู้อะไรไม่รู้อะไรบ้างรู้อะไรแบบทำนองว่าทำไมสมแจ๊ะอะไรประมาณนี้อ่าแล้วเขาก็ถามว่าทำงานอะไรอีหมอยบอกเอ่อหรือว่าลูกเขยเจ้าไม่ได้ทำทำงานอะไรเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ทำงานทำไมสมแจ๊ะอะไรประมาณนี้อีหมอยบอกเขาทำงานเจ้าไม่รู้เหรอเขาทำงานเป็นยูทูบเบอร์นะอ่าใครจะบอกเจ้าว่าเขาทำเป็นอ่าทำงานเป็นยูทูบเบอร์อืมยูทูบเบอร์ไอ้หน้าหนังหีไงลูกเขยมึงไงอีหมอยแหมปกป้องลูกเขยมีคนเข้าไปด่าเป๋อีหมอยปกป้องทันเท อาเมนโถอีสันขวานอีกีโกนนะมึงก็โดนลูกเขยมึงกับลูกมึงก็หลอกแดกนะไปกินอย่างเงี้ยไม่มีพวกกูไม่มีหรอกที่จะให้พ่อแม่มานั่งซื้อให้แดกต้องซื้อให้พ่อแม่กินพูดแดกขอโทษไปอีหมอยนะอีหมอยนะซื้อให้อีหมอยมันแดกแต่พ่อแม่ล่ะรับประทานล่ะเนาะพ่อแม่เรารับประทาน นะอีหมอยเนี่ยแดกเนี่ยสแต็กอืมต้องซื้อให้นะมึงอ่ะอีหมอยนะมึงอะโดนลูกเขยกับลูกสาวมึงอะหลอกแดกนะมันอวยมึงเป็นไงล่ะอ่ะหมดไปหลายพันกีบนะมึงนะไอ้นั่นก็สองแสนไอ้นี่ก็สองแสนขี้หมูขี้หมาเป็นพันนะผลสุดท้ายเป็นไงฮะโอ้ยได้เงินยอดโอนโอนใครโอนใครโอนให้มึงแดกใครใครแม่งควายวะฮะใครแม่งโง่วะกับเงินในกระเป๋ามึงเองแหละจกเอามาซื้อเองแหละอีหมอยนะอีแตดอีแตดโกนนะอีอีลิชีบานนะแกจะตายหาแต่งตัวใส่ขาสั้นพุงแม่งยังเอาห่วงหนังกระโปงมาล้อมไว้อยู่ครอบเอวนะอีเหี้ยนะเห็นแล้วทุเรศทุลังไม่ได้ดูสังขารไม่ได้ดูอายุไม่ได้ดูวัยเลยขี้หีหนอแตดนะไอ้เหี้ยนี่ก็ซัมมาแจ๊ะเลียแม่เท่าอย่างงุ้นโอ้ยถ่ายคลิปโอ้ยให้โชว์โอ้ยมาเรามาซีนี่เขาเรียก ซี พี นะที่มาไปซื้อไอ้ชุดหมูกระทะเขาเรียก ซี พี อีหมอยไอ้เป๋บอกอีแม่เนี่ยที่นี่เขาเรียก ซี พี อีหมอยโอ้ซีฟรีซีฟรีเออซีฟรีก็ซีฟรีอีเหี้ยเสียหมดภาษาไทยวิบัติหมดไม่รู้หีรู้แตดนะครอบครัวอัปปีจังไรครอบครัวตอแหลแต่แถไปให้สุดแล้วพวกมึงอ่ะแดกเป็นที่หนึ่งแดกเขาบอกว่าลูกเขยมึงอะแดกแล้วก็นอนแดกแล้วก็นอนแหมยังมาอวดอ้างลูกเขยเป็นทำนองว่าลูกเขยค่อยเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งอะไรประมาณนี้มีรายได้เยอะอย่างงู้นอย่างงี้เหรอมันเคยให้มึงแดกไหมมันเคยให้มึงสแต็กไหมฮะอย่ามาพูดเลยอีโคกแหมค่อยไปไอ้เป๋มันพูดว่าไงไอ้เป๋กับอีโคกพูดว่ามาลาวเนี่ยค่อยก็ไม่ได้ไปกินอะไรค่อยก็ซื้อกินเหรอวันก่อนอีหมอยทำกับข้าวมึงยังนั่งแดกกับอีหมอยเลยไอ้เหี้ยนะไอ้นาส้นตีน อืมพูดแล้วของมันขึ้นนะเห็นแล้วแม่งนะมันตอแหลมันซ้ำมาแจ๊กจริงๆทุกคนนะตอนนี้กลับมุกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลิงมาดูกันสิว่าลิงจะไปโรงเรียนไหมนะเออไหนบอกว่าจะอาทิ้งอีลิงไว้ให้อีหมอยเลี้ยงพูดคำพูดพวกมึงนะมันเชื่อไม่ได้นะมันปิ้นป้อนมันกลับกรอกมันตอแหลนะไอ้หน้าส้นตีนไอ้หน้าหนังแตรดนะไอ้จังไรไฟไหม้ไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึงไอ้สัตว์เอาอีกแล้วสมาใจอีกแล้วปั่นอีกแล้วไอ้หน้าไอ้หน้ามีหมอยแซมแซมแตดอยู่ที่เอ่อไอ้มาไอ้หน้าไอ้ปากมีหมอยแซมแตดไม่รู้จะด่าแม่งไงไอ้แม่เย็ดไอ้หัวควายแม่เห็นแม่งสมาแจ๊เลยอยากจะถีบปากมันทุกคนคลิปที่มันรีวิวหรือมันไปซื้อหมูกระทะกับคลิปที่มันกลับบ้านมามาถึงมุกและมารีวิวของแดกซื้อมาจากเซเว่นมารีวิวนะแดกคนเดียวลูกเมียไม่ได้แดกโอ้ยมีผัวอย่างเงี้ยเตะเสยค้างไอสัตว์กลับมาไม่ทำเหี้ยอะไรเห็นไหมต้นหญ้าใบกระโหระพงโหระพา สูงจะท่วมบ้านประตูหน้าบ้านเขาอยู่แล้วอะดูมันมันยังชมอีกนะอุ้ยงามอีหลีอีหลองามเนี่ยเอาไปกินอุ้ยไอสัตว์อย่างหน้าด้านถ่ายให้พวกกูดูอีกเนาะฮะไอความขี้เกียจความเอ่อความมักง่ายของพวกมึงอะอยู่ที่ไหนบ้านเขาก็เสื่อมหมดนะอยากให้เจ้าของบ้านนะเขาคิดค่าสึกหรอจริงๆนะแหมมีการบอกว่าโอ้ยพ่อทำไมค่าน้ำค่าไฟมันหกร้อยเจ็ดร้อยก็มึงเอาอีปอสองมาดูบินมันก็ควายไงอีเปิร์กอีโง่ นะโง่ไม่มีที่ปรึกษาใครนะโง่ไม่ปรึกษาอีหมอยอีนั่นก็โง่นะเรียก ซี พี ก็เป็นซีฟรีนะเอาหนังกระโปงออกจากเอวมึงหรือยังอีหมอยเนี่ยเป็นชั้นเลยเฮียมันจะลงแตรดอยู่แล้วนะอืมอาจจะจริงๆเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวหลอดลมคอจะแตกก่อน นะทุกคนมาบอกมาให้เอ่อยิ้ม มุมปากกันนิดๆนะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อคิดถึงเช่นกัน ขอถอทุกคนเด้อนะจ๊ะไปก่อนเด้อนะนอนหลับฝันดีจ้าเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าจ้าเอ้ยมีใครไลฟ์เด็ดทุกคนลืมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ตอนที่มันกวนตีนตอนที่มันสมแจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ